สวัสดีครับคุณเลขา 64TK ในช่วงของ IT News นะครับ ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2555 นะครับ ในรอบเที่ยงวันมีข่าวเยอะอีกแล้ว เปิดตัวด้วย Samsung Galaxy S3 นะครับ
Hey everyone, I'm Jessica Dalcourt here at CTIA 2012 in New Orleans. A little bit gray myself. Rather large, it's 4.8 inches. Other sites look really nice when you're looking at. It adds a couple of enhancements to an app that
อันนี้บอกว่า spoil เหมือนซีรี
already existed with voice commands.
เลย
Hi Galaxy. You can talk to it, you can program in some commands, load AllShare onto other devices to AllShare, like Android Beam, except that it's been enhanced, and that also captures 720p.
นี่ก็เป็นคลิปแนะนำ Galaxy 3 นะครับจาก
So actually there's going to be a lot of
เว็บไซต์ cnet นะครับ ต่อมา Nokia EXCLUSIVE APP นะครับสำหรับ Windows Phone ตระกูล LUMIA นะครับ ที่งาน CTIA Wireless 2012 นะครับ โดย Nokia ได้เผยแอปที่ลง Windows Phone ตระกูล LUMIA ของบริษัทโดยเฉพาะ มีหมวดกีฬา หมวดเกม หมวดไลฟ์สไตล์นะครับ การเงิน หมวดความบันเทิงข่าว แล้วก็หมวดเพิ่มผลิตผลนะครับ ข่าวต่อมา Galaxy 3 ทั้งเกียร์ระหว่าง Google และผู้ผลิตนะครับ สังเกตว่าในการเปิดตัวของ Galaxy S3 นะครับ ไม่มีการพูดถึง Android เลย แล้วก็เหมือน Samsung เองก็พยายามผลิตโปรแกรมของตัวเองนะครับว่า สร้างความโดดเด่นในตัวของตัวเขาเองนะครับ ต่อมา INSTAGRAM นะครับ Android อัปเดตเวอร์ชัน 1.1.0 นะครับ ใช้งาน TILT-SHIFT ได้แล้วนะครับ ขนาดประมาณ 13 เมกรองรับ Galaxy Y เลย SONY ชวนสัมผัสเป็นของรุ่น XPERIA S ได้แล้ววันนี้ที่ DTAC SHOP JMart POWER BUY TG4 และ ซินเน็ค นะครับ หน้าจอ 4.3 ขนาดความละเอียด 280x720 ระดับ HD นะครับ มีแสดงผลแบบ Mobile Bravia Engine นะครับ จอภาพสีสดคมชัดทุกรายละเอียด เป็น Android 3.7 พร้อมอัปเกรดเป็น Ice Cream Sandwich 4.0 นะครับ ผมว่าเป็น 2.7 แบบเร็วดี แล้วก็รองรับ 3G ได้ทั้งสองเครือข่ายก็คือ 810 MHz และ 900 MHz นะครับ AIS DTAC True 3G ใช้ได้หมด ข่าวต่อมา พรีเซนเตอร์งาน iPad iPhone และ Android อย่างง่ายด้วยโปรเจคเตอร์ Acer K130 ขนาดกระทัดรัดรองรับภาพ 3 มิตินะครับ นี้เคยบอกหลายรอบแล้วนี่ที่ 3 แล้ว ความละเอียดจอ โอ้ขนาดเท่า A5 A5 ข่าวต่อมา GMS1 มอบ Samsung Galaxy Note ให้แก่ลูกค้าผู้โชคดีรวมมูลค่า 68,700 บาทนะครับ ไงจาก3เครื่อง โดยผู้ที่ใช้บริการดูดวงราศีผ่านมือถือดอกจัน239สี่เหลี่ยมลูกค้า GMS1 ติดตามรายละเอียดแบบผลได้ที่ s.co.th/gms1 อะไรเนี่ย Pantech นะครับ Verse มือถือ QWERTY แบบสไลด์ขนาดกระทัดรัดวางจำหน่ายที่ US Cellular แล้ว ขนาดหน้าจอ 2.4 นิ้ว ความจำ 28 เมกกล้อง 2 ล้าน มีบลูทูธเบราว์เซอร์ อีเมล เบราว์เซอร์มือถือ ดูแต่ไม่น่าใช้เลยไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ราคาน่าจะ ถ้าราคาแพงไม่ไหวนะ ซื้อไปวิ่งดีเลยข่าวต่อมา Happy Gummy แคมเปญเที่ยวฮ่องกงกับชินชินวุฒิ ผ่านดอกจัน1กับ119และดอกจัน33โอ้ผมจะได้ไป นี่ชินวุฒิจริงป่ะเนี่ย เหมือนเป็นภาพเลย โหลดเพลงรอสาย โอเคข่าวต่อมา Ramos W17 Pro นะครับเป็น Android สีขาวสีสันสดใสนะครับ เป็น Android 4.0 ขนาด 7 นิ้ว หน้าจอ 1024x600 บวกดูCPU เป็น Dual Core 1.5 กิก Cortex A9 RAM DDR3 1 กิก หน่วยความจำภายใน 16 กิก หน้าจอแบบ HD นะครับ แสดงการบันทึกวิดีโอได้ Full HD 1080 สนับสนุนการเชื่อมต่อ 3G Wi-Fi และพอร์ต HDMI แนะนำใช้ 3G Multi SIM จาก GSM Advance นะครับ โอ้ซื้อมา3ซิมไปเลยเดือนละเท่าไหร่ละดี อัตราค่าบริการ Multi SIM Card นะครับ 50 บาทต่อ1ใบรวม VAT ราคารวม VAT ที่ป่ะเนี่ยพิเศษสำหรับลูกค้าเซเลเนตรับซิมฟรีรับซิมเสริมฟรีค่าบริการรายเดือน 20 บาทไม่รวม VAT นะครับ วิธีสมัครผ่าน AIS Shop ทุกสาขาวิธีการใช้งานเลือกเป็นซิมหลักกดดอกจัน100สี่เหลี่ยมโทรออกคิดค่าบริการสอบสถานะว่าซิมหลักหรือซิมเสริมกดดอกจัน101สี่เหลี่ยมโทรออกไม่คิดค่าบริการ สูงสุดได้5ใบแต่ราคาก็แพงขึ้นตามนะครับข่าวต่อมา Wi-Fi จาก Kingston นะครับอัปเดตผู้ใช้เข้าถึงเว็บเบราว์เซอร์ได้จากอุปกรณ์ Wi-Fi ทุกชนิด โตโยต้าจัดโปรซื้อรถ ไซออนนะครับ IQ แถม PS Vita เฉพาะที่สหรัฐอเมริกาแคนาดาเป็น30 กรกฎาคมนี้ เกี่ยวกันไหม ราคารถยนต์อยู่ที่ 475,000 บาทส่วนเครื่อง PS Vita ขนาด 5 นิ้ว ราคาเริ่มต้นที่ 7,800 บาทนั่นเอง PS Store ฮ่องกงจัดโปรโมชั่น PS Vita Game on Deal ลดราคาเกมดังนะครับ มีเทล Innocent R ด้วย ลดเท่าไหร่เลยเท่าไหร่เลยเนี่ย ไม่ได้บอก โมโตโรล่าร่วมฉลองวันแม่แห่งชาติอเมริกาพร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษ โมโตโรล่าอะไรอะ iBoard 10.1 with Wi-Fi แท็บเล็ตนี่ Countdown to Mom Big Day วันที่ 13 พฤษภาคมนี้ มือถือ Clarity Power นะครับมือถือสำหรับผู้สูงอายุ ผมมองว่ามันเหมือนมือถือนั่นเลยอะ มา เชื้อเพลิงชาร์จแบตมือถือพกพาถอดเปลี่ยนได้ความสบายมาเดินทางนะครับจุแบตเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้บอก ฟูจิสึโชว์แอปวิเคราะห์สภาพผิวนะครับ แล้วก็มาใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ ZTE Nova 4V 8000 สมาร์ทโฟน Android 1.0 จาก ZTE เตรียมวางจำหน่ายในอเมริกาแล้ว CPU Single Core 1.4 กิกรันระบบ Android Ice Cream Sandwich หน้าจอ 4 นิ้ว 8,900 มิลลิแอมป์ สเปคก็กลางๆนะ ข่าวต่อมาเคียวซีล่านะครับ ปล่อย Android Phone 2 รุ่นใหม่ Hydro และ List นะครับ ไม่มีสเปค INSTAGRAM อัปเดต 1.0 เพิ่มฟังก์ชันการทำภาพเบลอนะครับที่ TILT-SHIFT นะครับ อย่างที่บอกเมื่อครู่นี้แต่นี่เป็นภาพเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามา ขอทำเบลอได้แล้ว ก็ฟิลเตอร์เดียวเองเนี่ยนะตั้งแต่วันที่8พฤษภาคม2515ทาง INSTAGRAM ได้ออกเวอร์ชัน 1.0 ละเอียดเวอร์ชันอันนี้ก็คือเพิ่มฟังก์ชันการทำภาพเบลอที่เรียกกันว่า TILT-SHIFT นะครับในภาษาเรียกว่า Depth of Field แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฟิลเตอร์เอฟเฟกใน Galaxy 8 นะครับ Microsoft จดสิทธิบัตร controller ที่สามารถจดจำและระบุผู้เล่นได้ จดจำได้ไงเนี่ยผิดทางก็จำไม่ได้นี่ Microsoft คุย Windows Phone ชนะมือถือเครื่องอื่น 18% ในแคมเปญ Smoked by Windows Phone คือกิจกรรมเดียวเหรอวะแต่ทำอื่นไม่ทำไม่ได้หรอก แล้วก็มีวิดีโอ Adobe Creative Cloud and CS6 Web Tour นะครับ ซึ่งมันยาว 52 นาทีคงเปิดไม่ไหวนะครับ แล้วก็อีกคลิปนะครับ What's New in Adobe Photoshop CS6 แต่บอกว่ามีระบบคลาวด์ด้วย อันนี้ความยาวยาวกว่าเมื่อกี้นิดนึง1 ชั่วโมง 1 นาที เขา LINE Camera อัปเดต Android นะครับเวอร์ชัน 2.1.0 นะครับดาวน์โหลดแล้ว ทางของผู้อัพไป นี่เหลือมาช้ามีบล็อกนะครับ ของบล็อกที่ไว้สำหรับไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตก็อัปเดตเกมสมุไรก็เมื่อคืนเล่นทั้งคืนเลย ไม่ได้นอนเลยINSTAGRAM ก็อัปเดตนะครับ AirTag ตรงนี้ก็อัปเดตเหมือนกันไงวันนี้ขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมเทปกับเทปย้อนหลังของ IT News นะครับได้ที่เว็บไซต์ tv.ctk.com เทปนี้ขอบคุณมากที่ตามชมกัน 22 ชั่วโมงติดมาติดตามกันต่อไปก็จะมีข่าวไอทีอะไรใหม่ๆไงวันนี้ขอบคุณมากนะ